รถเครื่องเดิมๆนะครับ เอกสารครบโอนพรบหกสี่นะครับ ดูคลิปดูรายละเอียดก่อนโอนมัดจำนะครับ ระบบไฟติดหมดนะครับ ไฟต่ำไฟสูงใช้ได้ไฟท้ายใช้ได้นะครับมีรอยถลอกตรงนี้นะครับรอยล้มถลอก นิดหน่อยนะครับแล้วตรงตรงนี้มีรอยแตกนะครับนิดหน่อยนะครับ ดูคลิปดูรายละเอียดนะครับ เบรกหลังเบรก ไม่ท่าอยู่นะครับก็พอเบรกได้อยู่นะครับ เบรกหลังเบรกไม่ท่าอยู่เท่าไหร่นะครับแต่ก็พอเบรกได้เบรกหน้าเบรกหน้าเบรกได้ปกตินะครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยแล้วนะครับ รถเครื่องเดิมๆเลยนะครับ